ลากปอตอปืนใหญ่ปืนคอออกมาตั้งจะต้องถล่มหัวใจน้องนางที่ช่างหลอกลวงกันสิ้นดี เอฟบีเป็นทอมรับคำสั่งบอมในทันทีเรียกอูตะเภาอย่างด่วนจีบีห้าสิบสองมาช่วยถล่ม
นี่คือเนื้อเพลงท่อนแรกจากเพลงถล่มหัวใจที่ถือเป็นเพลงดังเพลงแรกของครูเพลงยอดฝีมือจากแดนอีสานครูพงศักดิ์จันทรุกขาถือเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งที่เนื้อหาแปลกออกไปทางโหดนิดหน่อยเมื่อหลายปีก่อนพีเสดิร์ดได้นำเพลงนี้มาขับร้องใหม่ในสไตล์ออกไปทางเพื่อชีวิตนิดๆก็น่าฟังไปอีกแบบนะครับ
เรียกหน่วยปืนกลฝูงบินไอพ่นมาอย่างพร้อมพรันเตรียมเข้าถล่มหัวใจน้องนางที่ช่างหลอกลวงกันสิ้นดี
แต่ต้นฉบับที่ขับร้องเพลงนี้คือนักร้องนามว่าวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์ ดาวเด่นอีกดวงของวงการเพลงลูกทุ่งซึ่งเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการปลิดชีวิตตนเองจากการแขวนคอที่ท้ายไร่นอกจากท่านจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่แฟนเพลงรู้จักดีในยุคหนึ่งแล้วอาวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์ยังมีบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งต่อวงการเพลงลูกทุ่งนั่นก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่คอยดูแลช่วยเหลือกันและกันกับครูลพบุรีรัตน์ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับในช่วงที่ครูลบยังลำบากไม่มีชื่อเสียงดังที่ปรากฏข้อความอยู่ในหนังสืองานศพครูลพบุรีรัตน์ดังต่อไปนี้คุณวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์ถือเป็นเพื่อนคนแรกๆในสมัยที่ครูลบเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเลยก็ว่าได้เพราะตอนนั้นคุณวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์เป็นนักร้องของวงกรุงเทพแมมโบ้ใช้ชื่อว่าสิงห์สามยอดส่วนครูลพบุรีรัตน์มีชื่อว่ารุ่งลพบุรีทั้งคู่เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากๆเรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกันเลยก็ไม่ผิดนักเพราะทั้งคู่จะคอยช่วยเหลือกันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องการใช้ชีวิตไม่ว่าสิงห์สามยอดจะไปร้องเพลงที่ไหนเป็นต้องเห็นรุ่งลพบุรีที่นั่นคุณวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์บอกความประทับใจที่มีต่อครูลบว่าเมื่อก่อนลบเขากินเหล้าเก่งแต่เวลาไปกินเหล้ากับใครเขาก็มักจะเล่าให้คนนั้นฟังว่าเขานับถือผมมากเพราะผมคอยช่วยเหลือเขาคอยพาเขาออกงานด้วยเสมอๆอันนี้คนอื่นมาเล่าให้ผมฟังนะวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์ชื่อจริงว่าวิโรจน์คงสายเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นบุตรของนายพลอยนางวงคงสายมีพี่น้องสี่คนด้วยกันวิโรจน์เป็นคนสุดท้องจบการศึกษาชั้นป สี่ ที่โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมพ่อแม่มีอาชีพทำนาเมื่อจบการศึกษาภาคบังคับก็ช่วยพ่อแม่ทำนาอยู่ระยะหนึ่งสลับกับเที่ยวเตร็ดเตร่เฮฮากับเพื่อนๆตามประสาวัยรุ่นอยู่พักหนึ่งพออายุได้สิบสี่ปีเริ่มเบื่อการทำนาก็ชวนเพื่อนๆหนีจากบ้านเข้าเสี่ยงโชคในกรุงเทพเมืองบางกอกที่ใครๆบอกว่าเป็นเมืองศรีวิไลหลังจากท่องเมืองกรุงอยู่พักหนึ่งก็โชคดีได้ทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์ทำให้เริ่มยิ้มออกเพราะอย่างน้อยก็ได้มีเงินเลี้ยงชีวิตออกจากเป็นกระเป๋ารถเมล์ก็ไปทำงานเป็นเด็กปั๊มเนื่องจากวิโรจน์เป็นคนร้องเพลงได้ไพเราะเพื่อนๆจึงแนะนำว่าน่าจะหันไปเอาดีในการเป็นนักร้องดีกว่าทำให้เขาเริ่มใฝ่ฝัน และเริ่มมองหาช่องทางที่จะเป็นนักร้องเพราะอย่างน้อยถ้าเขาเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมาก็สามารถกลับบ้านไปหาพ่อแม่ได้อย่างภาคภูมิใจทำให้เขาหมั่นอ่านข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์บ้างตามนิตยสารบ้างส่วนมากจะเป็นข่าวด้านบันเทิงเพื่อจะเจอช่องทางวันหนึ่งเขาอ่านข่าวไปพบประวัติของครูพีระตรีบุภาทราบว่าท่านเป็นหัวหน้าวงดนตรีคณะพีระศิลป์เป็นนักดนตรีและเป็นคนสร้างนักร้องจึงลองเขียนจดหมายไปขอสมัครเป็นนักร้องโดยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักแต่ปรากฏว่าเมื่อครูพีระได้อ่านจดหมายแล้วเกิดสนใจจึงเรียกให้ไปพบที่สำนักงานหลังจากครูพีระทดสอบก็รับเขาไว้ทำให้เขาดีใจมากครูพีระมอบหมายให้คุณณรงค์ระดาพรหรือที่รู้จักกันในนามลุงโกร่งกางเกงแดงเป็นผู้ตั้งชื่อให้ลุงโกร่งจึงตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าสิงห์สามยอดแล้วครูพีระก็ให้เดินสายอยู่กับวงพรเกษมของลุงโกร่งกางเกงแดงแต่ยังไม่ได้บันทึกเสียงต่อมาเขาได้ย้ายไปอยู่กับวงช้างแดงของกุญชรสุขนิพันธ์และยังใช้ชื่อสิงห์สามยอดเหมือนเดิมวงดนตรีช้างแดงไม่เหมือนวงดนตรีวงอื่นนักร้องในวงแต่ละคนต้องร้องเพลงเสียงเหมือนกับนักร้องที่กำลังดังในยุคนั้นสิงห์สามยอดร้องเพลงของมีศักดิ์นาครัตน์ได้ดีหัวหน้าวงจึงมอบหมายให้เขาเป็นตัวแทนมีศักดิ์นาครัตน์ในการร้องเพลงหน้าเวทีอยู่กับวงช้างแดงได้ระยะหนึ่งก็ยังไม่ได้บันทึกเสียงจึงย้ายไปอยู่กับวงประกายดาวของก้านแก้วสุพรรณที่นี่เองโอกาสเป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงของเขาก็มาถึงเมื่อก้านแก้วสุพรรณสนับสนุนให้เขานำเพลงที่แต่งไว้มาร้องบันทึกเสียงซึ่งก็มีเพลงกินไม่ได้นอนไม่หลับพี่ยังไม่เคยกลับมาเถิดทูลหัวโดยใช้ชื่อสิงห์สามยอดเหมือนเดิมและเสียงของเขาในยุคนี้ก็ยังมีกลิ่นอายของมีศักดิ์นาครัตน์อยู่มากราวปี สองพันห้าร้อยเก้า สิงห์สามยอดก็ลาออกจากวงประกายดาวของก้านแก้วสุพรรณไปอยู่กับวงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองแรกๆยังใช้ชื่อสิงห์สามยอดในการร้องเพลงหน้าเวทีและมีร้องเพลงแนวมีศักดิ์นาคราชเหมือนเดิมต่อมาพอครูสำเนียงได้ให้ร้องบันทึกเสียงจึงเปลี่ยนชื่อให้เขาใหม่เป็นวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์เพลงแรกที่บันทึกเสียงในนามวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์คือเพลงแม่แว่นตาดำโดยเขาแต่งเองแต่เพลงนี้ยังไม่ใช่เพลงดังที่สร้างชื่อวันหนึ่งวงดนตรีรวมดาวกระจายยกวงไปทำการแสดงที่โรงภาพยนตร์เฉลิมศิลป์จังหวัดอุบลราชธานีเขามีโอกาสได้รู้จักกับครูพงศักดิ์จันทรุขานักพากย์ภาพยนตร์ชื่อดังและเป็นนักแต่งเพลงมีอยู่ช่วงหนึ่งไพรวัลย์ลูกเพชรได้เข้าไปยกมือไหว้และทักทายครูพงศักดิ์ในฐานะที่ครูพงศักดิ์เคยแต่งเพลงดาวบ้านนาให้เขาร้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เมื่อวิโรจน์เห็นเข้าก็จึงเข้าไปยกมือไหว้ครูพงศักดิ์และบอกว่าครูแต่งเพลงให้ผมบ้างสิครูพงศักดิ์บอกว่าได้สิแล้วครูพงศักดิ์ก็เข้าไปนั่งในร้านกาแฟหยิบปากกาขึ้นมาแต่งเพลงในตอนนั้นเลยครูพงศักดิ์เขียนเล่าไว้ในหนังสือของท่านว่าเขียนเพลงนี้ในขณะที่เครื่องกำลังติดใช้เวลาไม่นานก็แต่งเสร็จแล้วตั้งชื่อเพลงว่าถล่มหัวใจหลังจากตรวจแก้เคลียร์ทำนองให้ลงตัวแล้วก็กลับไปจูงแขนวิโรจน์ออกมาแล้วร้องเพลงนี้ให้ฟังและต่อเพลงกันพอต่อเสร็จวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์รีบขอบคุณครูพงศักดิ์และพูดซ้ำๆด้วยความดีใจว่าเพลงนี้ดังแน่ เพลงนี้ดังแน่แล้วก็มอบเงินเป็นค่าเพลงให้ครูพงศักดิ์สามร้อยบาทครูพงศักดิ์ก็รับไว้ด้วยความดีใจเพลงถล่มหัวใจถูกเปิดออกอากาศไม่ถึงเดือนปรากฏว่าได้รับความนิยมจากแฟนเพลงทั่วประเทศทำให้ชื่อของวิโรจน์เพชรเมืองกาญแจ้งเกิดในวงการทันที
ลากปอตอปืนใหญ่ปืนขอออกมาตั้งจะต้องถล่มหัวใจน้องนางที่ช่างหลอกลวงกันสิ้นดี
ต่อมาครูพงศักดิ์จันทรุขาแต่งเพลงจี้หัวใจให้นวลละอองรุ้งเพชรศิษย์รักอีกคนของครูสมเนียงม่วงทองร้องแก้เพลงถล่มหัวใจยิ่งทำให้สองเพลงโด่งดังขึ้นไปอีกทั้งวิโรจน์เพชรเมืองกาญและนวลละอองรุ้งเพชรกลายเป็นนักร้องเนื้อหอมประจำวงต่อมาวิโรจน์เพชรเมืองกาญได้ร้องบันทึกเสียงออกมาอีกมากมายเช่นเพลงสั้นจูคนสวยช่วยทีทุยกับสเกิร์ตฮิปปี้หวั่นใจวาสนาเท่งถึงไม่รักอย่ายักท่าน้องม่วยจ๋าเป็นต้นหลังจากออกจากวงดนตรีรวมดาวกระจายก็ไปอยู่กับวงยุพินแพรทองได้พักหนึ่งมีเพลงที่บันทึกเสียงออกมาในช่วงนั้นคือเพลงแม่สาวแรกผลิเมื่ออายุได้สามสิบปีเศษๆวิโรจน์เพชรเมืองกาญป่วยเป็นโรคไซนัสไม่สามารถร้องเพลงได้ดีเหมือนเดิมจึงพักการร้องเพลงหันมาจัดรายการวิทยุแทนโดยเริ่มจากสถานีวิทยุทททหนึ่งหนึ่งสี่สามซึ่งตอนนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นอสมทย้ายไปจากสี่แยกคอกวัวแล้วจัดร่วมกับมิสเตอร์เบนซินโดยมีห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวเป็นผู้สนับสนุนต่อมาก็จัดเพิ่มที่วิทยุปตอและเสียงสามยอดช่วงนี้มีบริษัทแป้งน้ำสปริงซองเข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยรายการของเขาเป็นที่ถูกใจของผู้ฟังมากเพราะนอกจากเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วเขากับมิสเตอร์เบนซินยังมีมุกตลกให้คนฟังได้ขำขันไปด้วยตลอดรายการหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เล็กน้อยในขณะที่มีชื่อเสียงอยู่กับการจัดรายการวิทยุก็นึกอยากจะลองร้องเพลงดูอีกครั้งจึงไปสมัครเป็นนักร้องอยู่กับนายห้างประจวบจำปาทองนายห้างประจวบก็รับไว้และให้เดินสายไปกับวงจำปาทองเก้าวงเดียวกับชายชาตรีตอนนั้นมีชัยชนะบุญโชติไปร่วมเดินสายอยู่ด้วยอยู่กับวงจำปาทองเก้าจนกระทั่งเลิกวงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นมนต์สิทธิ์คำสร้อยกำลังโด่งดังจากเพลงสั่งนางจดหมายผิดซองผู้บริหารชูออดิโอจึงได้เชิญวิโรจน์เพชรเมืองกาญให้เข้ามาร่วมทีมงานด้วยโดยมีคุณโตจรัญคอยให้การสนับสนุนให้ทำหน้าที่ช่วยคัดกรองขัดเกลาเนื้อเพลงที่นักแต่งเพลงส่งเข้ามาก่อนที่จะให้นักร้องได้ร้องบันทึกเสียงกับมีหน้าที่แต่งเพลงให้กับนักร้องในสังกัดอีกด้วยอาจารย์วิโรจน์เพชรเมืองกาญได้แต่งเพลงฝนมาน้ำตาหลั่งให้มนต์สิทธิ์คำสร้อยขับร้องแต่งเพลงเห็นเพียงแวบเดียวให้ดำรงวงทองขับร้องเป็นต้นวิโรจน์เพชรเมืองกาญทำงานอยู่ที่บริษัทชัวร์ออดิโอนานนับสิบปีหลังจากเลิกทำงานกับบริษัทชัวร์ออดิโอก็กลับไปอยู่ที่บ้านจังหวัดกาญจนบุรียึดอาชีพทำไร่ทำสวนอยู่กับครอบครัวในยามบั้นปลายของชีวิตราว เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาวิโรจน์เพชรเมืองกาญสุขภาพไม่ค่อยดีเริ่มจากเป็นโรคปวดเข่าเดินเหินไม่ค่อยสะดวกแต่โรคที่ทำให้ท่านต้องทรมานมากๆก็คือโรคนิ่วในระยะหลังท่านปัสสาวะไม่ออกต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านคิดสั้นก็เป็นได้ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อาวิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์ตกลงกับภรรยาว่าจะพากันไปเลือกตั้งอบจ.แต่ก่อนจะไปท่านขอเดินไปท้ายบ้านนิดหนึ่งก่อนเวลาผ่านไปค่อนข้างนานอดีตดาวดังแห่งวงการลูกทุ่งก็ยังไม่กลับออกมาภรรยาเห็นหายไปนานผิดปกติจึงช่วยกันออกตามหาญาติญาติก็ช่วยกันตามหาจนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็พบศพในสภาพผูกคอตนเองแขวนกับที่สูงเป็นการจากไปท่ามกลางความตกตะลึงและคาดไม่ถึงของภรรยาและบรรดาลูกหลานไม่คิดว่าท่านจะคิดสั้นทำร้ายตัวเองส่วนสาเหตุของการคิดสั้นภรรยาเล่าให้ฟังว่าก่อนเสียชีวิตท่านยังมีอาการเป็นปกติพูดคุยกันตามปกติไม่ได้มีความเครียดไม่ได้บ่นให้ฟังว่ากลุ้มเรื่องอะไรคาดว่าถ้าจะมีเรื่องกลุ้มใจก็คงเป็นเรื่องสุขภาพเท่านั้นแต่ก็เป็นการคาดเดาตามความน่าจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนาเพราะไม่มีใครทราบถึงสิ่งที่อยู่ในใจในห้วงสุดท้ายของนักเพลงท่านนี้ว่าท่านคิดอะไรอยู่วิโรจน์เพชรเมืองกาญจน์มีบุตรชายสามคนเกิดจากภรรยาคนแรกหนึ่งคนจากภรรยาคนที่สองสองคนส่วนภรรยาคนปัจจุบันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขในบั้นปลายชีวิตไม่มีลูกด้วยกัน
เรียกหน่วยรถถังมาเพิ่มกำลังบอมบาตะบันเรือติดจรวดนิวเคลียร์ครบครันมาร่วมใจกันพร้อมเพรียงให้จมสมกับพุ่มพวงหัวใจหลอกลวงจงช้ำตรมแม้ไม่เจ็บจำทำอีกหน้าชมถล่มด้วยไฮโดรเจนบอม
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ